หมูทอง หมูทอง โห อยู่ในนี้เลยเนาะ เราจะอุ้มไหวไหมเนี่ย ต้องอุ้มหมูออกมาวิ่งเล่นนะครับ เราจะอุ้มไหวหรือเปล่า <laughs> หมูทอง ไป วิ่งเล่นไป น่ะ กินก้อนหินซะละ โอ้โห ดูดิ กินก้อนหินนะครับ พี่น้องทุกท่านดู เคี้ยวกรุบกรับนึกว่าแคบหมู <laughs> อร่อยไหมนะ หมูทอง ตอนแรกนึกว่าหมูแคระนะฮะ แหม พุงติดพื้นซะแล้ว